ห้องพักครับ คืนแรกที่ munich นี่มีครัว ตู้เย็นมืดไปหน่อย ไปชั้นล่างนะครับ ห้องกว้างพอสมควร อันนี้เป็นระเบียงของชั้นล่าง มืดอยู่เลย จะเจ็ดโมงแล้วไฟยังไม่สางเลย ไปดูชั้นสอง นอนคนเดียว ไม่มีคนมานอนด้วย เตียงนะครับ เป็นเตียงคู่ ใช้ได้อยู่ ทีวี ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ระเบียงชั้นสอง ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ฟ้ายังไม่สว่างเลย เสียดาย จะได้เห็นวิว